อ่ะ
อีหยัง
อ่ะ
เอาอะไร เอาอะไร
จะถ่ายไหม จะเล่นไหมเครื่องบินอ่ะ
ฮะ เล่น
กลับบ้านนะไม่เล่นอ่ะหนึ่ง
เล่น ไม่เล่นเครื่องบินจะเล่นคอปเตอร์ เล่นได้ไหมคอปเตอร์อะ จะเล่นลำเนี้ย
เดี๋ยวลมกำลังนิ่ง
เออลมนิ่งลมนิ่งละสวัสดีครับ สวัสดี <laughs> วันนี้มารีวิวเฮลิคอปเตอร์นะครับ
โอ้ย
เป็นไซส์ ห้าร้อย DFC นะครับ วาง gyro K-bar บินมือนะครับผม บินมือ ไม่มีล็อกตำแหน่ง
อ้าว
ไม่มีล็อกความสูง
ไม่ได้ใช้รีโมทเหรอ
นะ
ไม่ได้ใช้รีโมทเหรอ
ไม่ได้ใช้รีโมทใช้มือ
อ๋อ
อ่าสั่งมือสั่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ
control เนาะ
อย่างนี้เลยครับปึ๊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 บ
เออ
ประมาณนั้น
ขายขำไม่ออกอะนะเราอะ
มา กับรีโมท ที หก เจ ตัดคันเร่งโฮน โนเยอะ
อะไรใครหัวโน
นักบินหัวโน เสียบปลั๊ก แล้วก็รอให้เฮดมันขยับ อ่า แค่นี้เอง ไม่มีล็อกตำแหน่ง ไม่มีล็อกความสูง นะครับ
ตกลงมาก็เจ็บ
อ่า บินมือล้วนๆนะครับ อันนี้สำหรับ ท่านที่พร้อมเดินทางเป็นแล้วเล่นได้แล้วนะครับ มือใหม่ก็ใช้เวลาฝึก พอสมควรมา แดดมาเต็มๆเลยว่ะ ดีไหมเนี่ย ไหวอยู่เนาะ เป็นระบบ soft start soft start นะครับ กับ speed วาย พี จี หนึ่งร้อย แอมป์ speed วาย พี จี หนึ่งร้อย แอมป์ soft start นะครับ รอให้รอบมันขึ้นนะครับ รอบมันค่อยๆขึ้น ขึ้นสุดแล้วครับ แดดใช่ไหม
ไม่เป็นไร
อ่ะเดินมาก่อนก็ได้ เผื่อ
เดินไปก็แดด
ใช่ไหม
อืม
ไหนลองเดินดิ
ก็เดินไปเถอะ ไปไหน
อ้าว เดินเผื่อมันจะหลบแดด อ๋อ เราเราต้องเดินเข้าไปนู่น ลองเดินเข้าไปดิ เดินเข้าไปดิ ถ่ายได้อยู่เนาะ ถ่ายได้ก็ได้ ลมแรงมาก มืดตื้อ ลมแรงมาก แต่ก็ ไม่มีปัญหากับฮอ แบบนี้นะครับ ก็ออกแบบให้กับมือใหม่นะครับ ก็ ชอบโยกเยอะๆนะครับ แต่ก็บินฮอปเดินทางได้นะครับ ก็
โยกยังไง
ถ้า โยก aileron elevator
ไหนโยกดิ
เนี่ย
โยกโยก
โยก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 
โยก โยก โยกโยก
เฮ้ยดูฮอ นะครับ คือค่า aileron elevator เนี่ย ถ้าอยากให้ไวก็ไปเพิ่ม ดี อาร์ นะครับผม ดี อาร์ หนึ่ง กับ ดี อาร์ สอง นะครับ
ฮะเพิ่ม พี อาร์
D เอ้ยไม่ใช่
อ๋อ
เพิ่มได้ด้วยเหรอ พี อาร์
<laughs> ไม่ได้
เพิ่มได้ไหม
คนอื่นเพิ่มได้ช่างก็เพิ่มไม่ได้
อ๋อ นะครับ ก็ ออกแบบให้บิน นิ่มนวลนะ แต่ที่เห็นมันกระดุกกระดิกนะครับ ลมนะครับ ลมแรงมากเลย ถ้าวันนี้ถ้าเอาฮอสเกลมาก็เรียบร้อยครับหมดสิทธิ์นะครับ
นั่งเฝ้าอ่ะ
บินไม่ได้เลย ลมแรงมากนะครับ อ๋อ
ต้องตามไม่ทัน
จริงๆมันบินซิ่งได้นะ พอดี แสงแดดมันย้อนนะ ค่อนข้างจะย้อน แล้วก็เดี๋ยวจะมองไม่เห็นกันนะครับ ก็บินช้าๆให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องลงนะครับผมเดี๋ยว
ไปลงนู่นเลย
ขอลงที่เก่าครับ
โอ้
อยู่ไหนไม่รู้
ไม่โปรเลยอ่ะ
เฮ้ย ก็เอา เขาต้องการให้หางอยู่บนนี้ เข้าใจป่ะ
อ๋อแต่ว่า
คือ เออ
คนถ่ายต้องการให้ลำอยู่ข้างบน
ไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่ากลัวใบหางมันจะมาปิดหญ้าตรงนี้ไง
อ๋อทำไมไม่ไม่ไม่คุยตกลงกันก่อนอ่ะ
ต้องตกลงด้วยเหรอเนี่ย
<laughs>
จะลงตรงไหนต้องตกลงก่อนใช่ไหม
เอามันก็จะได้สวยๆไง
อ๋อ
ต้องเชื่อฟังคนถ่ายนะ <laughs> พูดดูลมดิ
ดึงปลั๊ก
เอาสเกลเอาสเกลมาบินปะ
พอเถอะ ดึงปลั๊กแบตเตอรี่ออกนะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์รีโมท ก็นี่ครับผมกับการเล่น
มาหัวปี
เรามีเครื่องเราเล่น
พระเต็นท์จะปลิวไหม
แรงมาก โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ ก็พร้อมจัดส่งให้พี่ลูกค้านะครับ เอาไปบินฮอปเดินทาง
ที่ไหนเนี่ย
อยู่สระบุรีหรืออยู่ ที่ไหนนะลืมละ
เอา
<laughs> ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ฝากช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับที่มาเสนอ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับ กำลังใจนะครับ นะไม่มีลูกค้าก็ไม่มีผมนะฮะ โอเค อยากติดต่อนะครับผมงานประกอบงานซ่อมงานเซ็ต Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรี ทางไลน์ ใส่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ติดต่อทางไลน์นะครับ ให้ดูนะครับผมก็ยกพีชเป็น ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับเป็นตัวเก่ามาก อายุก็ค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วล่ะครับ
มีคนทำ
อืมอายุเหมือนคนทำมาแหละ
ไม่
การห่างก็เป็น ห้าศูนย์ นะครับ โอเคนะครับก็ เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อืม